สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คลิปนี้ขออนุญาตเข้าพื้นที่ฟุตบอลเจลีกหนึ่งนะครับผมฟาดแข้งมาตั้งแต่เมื่อวานและคิกออฟนัดที่สองนะครับ มีอยู่สองคู่ น่าสนใจนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้นั่งดูมันมันเกินแอดทำคลิปไม่ทัน ต้องมาทำเช้านี้ ก็อวิสปานะครับอวิสปานะครับ เป็นน็อกโยโกฮาม่ามารินอสคาบ้านเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บสามแต้มออกมาได้นำโด่งเลยครับทีนี้นำเป็นสี่แต้มละ คู่ที่สองนะครับเอาอีกแล้วครับเจ้าบ้านคาวาซากิฟอนตาเล่โดนจูบิโลอิวาตะ คว้าสามแต้มออกมาจากบ้านได้สำเร็จนะครับก็คือแพ้คาบ้านฟอนตาเล่นะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่แพ้คาบ้านไปสี่ประตูต่อห้านะครับทำให้อวิสปาและจูบิโลอิวาตะนำเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองกันอยู่นะครับ มีทั้งหมดสี่แต้มนะครับวันนี้มีอยู่หลายคู่นะครับ วิลเซโกเบะนะครับต้อนรับการมาเยือนของ คาชิวะเลโชนะครับอ่า สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะจะถึงแล้ว แล้วก็ซากันโดซูนะครับต้อนรับการมาเยือนของซัปเปาโลครับ คอนซาโดซัปเปาโลครับเชียร์สุปโชคสารชาติกันนะครับผม เวลาเที่ยงตรงนะครับ คู่ต่อไปนะครับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับต้อนรับการมาเยือนของ มาซิดะเซเวียนะครับอ่า คู่ต่อไปนะครับเกียวโตแซงกาต้อนรับการมาเยือนของ โชนันเบลมาเล่นะครับ คู่ต่อไปก็คือกัมบะโอซาก้านะครับต้อนรับการมาเยือนของอามิเลตนางนิงาตะนะครับ คู่ต่อไปนะครับคาชิมะแอตเลอร์นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วนำอยู่ ต้อนรับการมาเยือนของเซเลโซโอซากะนะครับเนี่ยบ่ายโมงแล้วอ่าอีกหนึ่งคู่ของบ่ายโมงวันนี้นะครับ เอฟ ซี โตเกียวต้อนรับการมาเยือนของซานเฟสเซ่นะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ให้กำลังใจเจ้าบุ๊กด้วยครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ก็ให้ให้น้องเขาพัฒนาฝีมือแล้วก็เป็นตัวจริงได้ลงเล่น แล้วก็ ในอนาคตยังไงเราต้องได้ใช้เขานะฮะ เราต้องได้ใช้เขาในการวาดลวดลายในทีมชาติไทยครับมันหนีไม่ได้ครับหนีไม่ได้อยู่แล้วแหละต้องให้กำลังใจนะครับต้องให้กำลังใจน้องมัน เส้นทางของน้อง มันจะนำไปสู่ว่าเปิดโปรไฟล์ของนักเตะทีมชาติไทยหลายๆคนไปค้าแข่งที่นี่นะครับ นะครับอูวาระเลสนะครับอูวาระเลสอ่ะอ่า อูวาระเลสเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของเกียวโตเวนดี้นะครับ ก็ให้กำลังใจน้องน้องนะครับผม ส่วนตารางครับเรามาดูตารางกันนะครับตาราง ตารางคะแนนเนี่ย แหมก็มีการเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอาวิสปานะครับนำที่หนึ่งเลยครับแข่งสองชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ มีอยู่สี่แต้มนะครับตามมาด้วยคาชิมะแอลเลอร์นะครับ คาชิมะแอลเลอร์เนี่ยยังยัง ยังแข่งหนึ่งอยู่นะครับยังแข่งหนึ่งชนะหนึ่ง มีอยู่สามแต้มตามด้วยซานเฟเซ่ วินเซตโกเบ นิงาตะแล้วก็คาวาซากิฟอนตาเล่นะครับคาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยแข่งสองนะครับ ก็ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยอยู่อยู่หัวตารางมามาแพ้เนาะมาแพ้ก็ ก็มีอยู่สามแต้ม มาแพ้นัดที่สองเช่นเดียวกับโยโกฮาม่ามารินอสนะครับเพิ่งแพ้วานนี้ ก็มีอยู่สามแต้มเช่นกันนะครับ จูบิโลอิวาตะนะครับแมตช์แรกเขาแพ้นะครับมาแมตช์นี้ชนะครับก็เก็บได้สามแต้มขึ้นมาอยู่ลำดับที่แปดนะฮะอ่า ตอนนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่เข้มข้นนะครับเพราะว่ายังยังเป็นแมตช์ต้นๆอยู่ยังยังหาผลต่างยังได้ไม่ชัดเจนแต่ว่า บทวันนี้แล้วก็อาทิตย์หน้า วันศุกร์อาทิตย์หน้าแล้วก็แมตช์ที่สามแมตช์ที่สี่แมตช์ที่ห้าอ่าเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของตารางแล้วว่าใครนำใครไม่นำใครได้หนึ่งแต้มใครได้สามแต้มนะก็ผลต่างมันจะออกมาในทางตารางนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาตารางเท่านี้ดูก่อนนะครับแล้วก็แอดจะรายงานอยู่เรื่อยๆในฟุตบอล เจลีก นะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ